ยังไม่เคยนั่งตัวเทสลาเลยใช่ไหม
ใช่
ยังไม่เคยนั่งเลย ก็เดี๋ยววันนี้จะลองพามาดูว่าโอเครถเทสลานั่งแล้วเนี่ยจะมันขนาดไหน
มากเลย
ซื้อไหม
เลยถ้าคันต่อไป
เนี่ยดูดิอื้อหือ
ว่าได้วะ
เลิศนะ บอกเลย สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แจมเนี่ยมีอะไรสนุกสนุกนะคะ เดี๋ยวแจมเนี่ยจะพามาดู reaction นะคะของคนที่นั่งรถเทสลาเป็นครั้งแรกนะคะ ใครๆก็รู้นะคะว่าถ้าในตระกูลของ Model ทรีเนี่ย รถของแจมก็คือ Tesla Performance นะคะ จะมีความเร็วอะแรงที่สุดในทั้งหมด สาม รุ่นนะคะศูนย์ถึงร้อยของ Performance เนี่ยของแจมจะอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าได้เทียบแล้วสำหรับสามรุ่นก็คือแรงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ๆหลายๆคนนะคะ หลายๆ ทั้งเป็นพี่ที่ออฟฟิศทั้งเป็นญาติเป็นเพื่อนนะคะ เดี๋ยวจะลองมานั่งดูนะคะ ว่าทุกๆคนที่นั่งบนรถในรอบนี้ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นการนั่งครั้งแรกบางคนก็เคยนั่งค่ะ อาจจะนั่งช่วยแจมถ่ายงานนะคะ แต่ว่าไม่ได้ให้ดูสมรรถนะของรถอะไรนะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยแจมจะพามาดู reaction ของคนที่นั่งรถ Tesla เป็นครั้งแรก และนั่งรถ Tesla รุ่นที่ความเร็วแรงที่สุดก็คือ Performance นะคะ สามจุดหนึ่ง วินาที เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ ว่าจะสนุกขนาดไหนนะคะ ก็วันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้แจมก็อยู่กับญาตินะคะ ยังไม่เคยนั่งตัวเทสลาเลยใช่ไหม
ใช่
ยังไม่เคยนั่งเลย ก็เดี๋ยววันนี้จะลองพามาดูว่าโอเครถเทสลานั่งแล้วเนี่ยจะมันขนาดไหน รถนี้ก็คิดซะว่าอยู่แบบ Dream World
เฮ้ย เฮ้ยมึงมาขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นยังไงบ้าง
มึงกูช็อก
เป็นไงบ้าง
มึง สนุกดีอะเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวรอแป๊บนึง ตอนแรกคิดไว้ไหมว่าเป็นอย่างนี้
เฮ้ยตกใจจริงอะเนี่ย
ตอนแรกคิดไว้ไหมเป็นอย่างนี้
มึงอันนี้คือมึงเหยียบเท่าไหร่หรอ
ร้อยสี่
จริงเหรอ
แต่ว่าคันเนี้ยเนื่องด้วยว่าศูนย์ถึงร้อยอ่ะมันอยู่แค่ สามจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้น สามจุดหนึ่ง วินาที รู้สึกเหมือนเหมือนนั่งอะไร คันเนี้ย
เหมือนเล่นเครื่องเล่นอยู่ที่ Universal อ่ะ
roller coaster
เออเฮ้ยทุกคน
ตกใจไหม
เออตกใจ
แบบทุกคนบางทีนั่งแล้วบอกว่าแบบจุกอกอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่คิดว่ามันจะแบบแรงขนาดนี้
ใช่ มันเป็นอย่างนี้เลย มันเหมือนเครื่องบินปะเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าอย่างนี้มันก็ต้องขับสนุกมากเลยปะ
สนุกมาก แต่แบบเนี่ยก็เป็นแบบ reaction นะคะสำหรับคนที่นั่งครั้งแรก
ขนาดคนนั่งยังสนุกอ่ะคนขับต้องสนุก
คนขับไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ก็อีกสักทีไหมหยาบคาย ก็วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเพื่อนนะคะ ก็จะพาเพื่อนมาลองนั่งรถเทสลาครั้งแรกนะคะ ว่าจะรู้สึกยังไงนะคะ วันนี้กับเพื่อนสองคนนะคะแพรแล้วก็ซีนะคะ ก็เป็นไงเพื่อนรถ
ข้างในสวยมาก
ยังมา เงียบไหม
ชอบมาก เงียบมากเลย
ซื้อไหม
เอ้ยถ้าคันต่อไป
เนี่ยดูดิอื้อหือเลิศนะ
บัวได้วะ
บอกเลย สวยใช่ไหม ก็ดูจากภายในแล้ว แต่อันนี้มันเป็นรุ่นเก่านะ ถ้ามันเป็นรุ่นใหม่มันจะแบบเลิศกว่านี้
อืม อืม แต่ไปติด Kevlar มาแล้วดีอ่ะมันมันไม่เหงาอ่ะ
อืม ไม่เหงาจอใหญ่ไหม
เทสลามันชอบแบบเออ
จอโคตรใหญ่แล้วก็รถก็แรง
กูเกลียดไปเลย
ไม่ไหวอันเนี้ยอันเนี้ยไม่ได้ ได้สิ ลงอันนี้แหละ เป็นไงบ้างศูนย์หนึ่งร้อยโอเคป่ะ เมื่อกี้จะถามยังไม่ใช่หรอว่าอยากรู้ว่าศูนย์หนึ่งร้อยเท่าไหร่ อันนี้ไงรู้แล้ว เป็นไงยังไงบ้าง
เกลียดตรงไหนรู้ป่ะ
เขียนตรงที่ไม่บอก
ไม่มี warning อะไรเลยมึงกดไปคือเพื่อนกดไม่แบบ ไม่มีการเตือน
อ้าวก็อยากรู้ศูนย์หนึ่งร้อยถ้าเราบอกอ่ะ เออ เพื่อนก็จะไม่ได้
มันจะเตรียมไปใช่ปะ
เออ มันจะเตรียมคือเราช่อง
อันนี้คือเรียวสุด
ช่องเราเป็นช่องแบบเป็นคนเรียวๆ เพราะฉะนั้นแบบเพื่อนก็จะต้องได้รับรู้ถึงแบบสมรรถนะของรถ เพราะคันนี้เป็นรถ performance ในโมเดล ทรี ก็คือแรงที่สุดศูนย์ถึงร้อยต้องให้ประกาศอีกไหมหรือว่าเมื่อกี้ก็พอจะรับรู้ถึงรสชาติแล้ว
อืม ก็คือจีบอก็คือหน้าสั่นอะเมื่อกี้เมื่อกี้คือหน้าสั่นแล้วอะ
ๆเมื่อกี้คือหลังติดเบาะ
เออรู้จักคำว่าหลังติดบอกเออ
เออหน้าติดบอก
หรือว่าไอทีเออหรือว่าไอทีเออหรือว่าไอที
ไม่ได้
โอเคปะ
สุดสุด อันนี้สุดจริงสุดจริงแล้วคือแบบมันมันแบบมันขึ้นแต่มันแบบ
คือจริง
มันไม่เขาเรียกว่าอะไรวะ เออมันนิ่มอ่ะคือข้างล่างไม่แบบไม่แข็งอ่ะเออ
สมกับเป็นอีลอนมัสก์ไหม
สุดสุด
เออพุ่งปะ
ปงปง to the moon
To the moon To the moon เปล่า
เกือบจะทูไปสวัสดีพระข้างหน้าแล้วเมื่อกี้
ตกลงรถสมรรถนะดีปะเพื่อน
สุดสุด
ดีมาก
อ๋อดีมากสินี่บอกแล้วช่องของเราเป็นช่อง real ๆนะคะ ก็คือ
หนึบมาก
real มาก
เออมันไม่มันหนึบด้วยแล้วมันไม่นี่เลยอ่ะ
เพื่อนเพื่อนกันก็ไม่แคร์ค่ะ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เพื่อนก็ต้องทน
ใช่ค่ะ
ไม่บอกก่อนด้วย
ไม่บอกก่อนด้วย
ไม่บอกก่อนด้วยสมอง
ก็อย่างนี้
เรารู้ใช่ว่าเขาไม่ชอบอีรถไฟเหาะอะ
เราก็ไม่ชอบ เราเล่นรถไฟเหาะไม่ได้เรากลัว แต่เราขับรถเร็วได้เราก็ไม่เข้าใจ
แต่เสียงมันก็ไม่ดังเนาะ
เห็นไหมคือเมื่อกี้ก็
เออ
ถามว่าเพื่อนก็เห็นไมค์อยู่ซีก็น่าจะเห็นคือไมค์ค่อนข้างไปไว
อืม เร็ว
ไว
เร็วสูงวิ่งเร็วเร็วแต่ว่ารถมันนิ่ม
มาก
แล้วก็เสียงภายนอกอ่ะถามตรงๆว่าก็คือน้อย ขนาดรุ่นนี้เป็นรุ่นที่กระจกอ่ะหนาแค่หนึ่งชั้น
อืม
แต่ถ้ารุ่นใหม่ตอนนี้กระจกคือสองชั้นแล้ว
อืมอืมเงียบเงียบ
ก็เนี่ยค่ะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่รู้สึกดีไหมเพื่อน
สดค่ะ
ดีค่ะ
ดีค่ะ
ดีค่ะก็
เออแบบ
ดีค่ะ
คือแบบเป็นประสบการณ์เทสลาที่แบบ
ที่แบบซื้อปะ
เออ เออซื้ออ่ะ
ซื้อ
ใช
คันนี้ซื้อ
่ซื้อ
ก็คือ
คันนี้ซื้อซื้อ
ซื้อต้องซื้อ
ภารกิจเหมือนเดิมนะคะ หลอกเพื่อนมานั่งรถค่ะ ชมสมรรถนะของรถนะคะ ไม่ได้แอร์เงียบ แอร์เย็นรถนุ่มนะคะ ศูนย์หนึ่งร้อยค่ะ
ส่วนถึงร้อยคือประทับใจ
สุดยอดไหมเพื่อน
สุดยอด
โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพามานั่งรถเล่นกันนะคะ วันนี้เรามากับพี่ๆที่ออฟฟิศนะคะ อายุรุ่นเราเท่าไหร่คะวันนี้มาเล่นเครื่องเล่น <laughs> อยู่ไม่เกิน สามสิบ นะคะ เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าจะตื่นเต้นไหมกับการนั่งเทสลาครั้งแรกหรือเปล่า
นั่งครั้งแรกเลยค่ะครั้งแรกค่ะ
นั่งครั้งแรกไหม นั่งครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวจะรอดูว่าจะติดใจจะตื่นเต้นไหม คิดซะว่านี่คือ Dream World เป็นไงบ้าง
โอ้ บอกว่าตอนแรกไม่คิดว่ามันจะแบบอย่างนี้
เป็นไงวะ
หวิวเลยอะ วูบเลยอะแบบ
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลไม่พูดเลยเหรอ
วูบเลยอะ หัวไปข้างหลังเลยค่ะ
พี่เปิ้ลไม่พูดเลย
โห
อันนี้ อันนี้เมื่อกี้ดูนาฬิกาคือไว้หัวใจใช่ไหม
ใจ ใช่แบบว่าขึ้นเลยอะ
ขึ้นปะ
ขึ้น โอ้
อ้าว ไม่มีใครพูดกับแจมสักคนเลย โอ้โห เป็นยังไงบ้าง เหมือนอยู่ดรีมเวิลด์ปะ
วูบ
หรือว่าแรงกว่าดรีมเวิลด์
วูบวูบวูบมา
แรงกว่าดรีมเวิลด์ปะ
ก็ถามว่าปะเกียที่ซ้ายขวาทำให้รู้สึกกับแต่พอกระชากนี่คือเหมือนกับว่ามันวูบมันใช่วูบนะวูบแล้วแบบ
อย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยนะ ขนลุก ขนลุก
เจมดูดิ
อ่ะแล้วหัวใจอะ
ร้อยห้าสิบเอ็ดอ่ะ ปกติแปดสิบเจ็ดอ่ะ
เป็นไงพี่เติ้ลสนุกไหมรอบนี้ยี่สิบบาท
ดูดิ
โอ๊ยดูนะคะพี่ๆขนลุกค่ะ
มันดูดิ ไม่เคยนั่งรถไฟฟ้าเลย
อืม
แล้วพอมานั่งแล้วรู้สึกว่าแต่มันก็แบบไปแบบ smooth นะ โอเคแต่ก็ตกใจ
ก็ไม่เท่า
คนลุกเลย
ไม่เท่าไหร่ก็แค่ Apple Watch วัดมาแล้ว หัวใจเต้นแรงขึ้นไปอีกเกือบเท่าปะร้อยห้าสิบเอ็ดจาก
ร้อยห้าสิบเอ็ด ร้อยห้าสิบเอ็ดจากปกติแปดสิบเจ็ด
จากเท่าไหร่ จากแปดสิบเจ็ดเมื่อกี้ร้อยห้าสิบเอ็ดโอ้ตายแล้ว ก็สนุกกันไหมนะคะ รอบนี้รอบที่สอง เดี๋ยวคิดว่าอีกที่เหลือที่กำลังจะมาเล่นต่อเนี่ยจะเป็นยังไง
ลองดูค่ะ สนุกค่ะ
<laughs> เดี๋ยวรอดูรอบต่อไปนะคะ รอบที่สามจะเป็นใคร รอบนี้ยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ พี่ปอ หนัก รถขูด
จริงเหรอ
จริงเหรอ เห็นว่าข้างบนเป็นกระจกหมดเลย แต่ถ้ามันมีแดดมันไม่ร้อนนะ
มันเปิดได้ใช่ไหม
เปิดไม่ได้
อ๋อ
ใช่
เออมันเป็นกระจก นี่คือไอ้นี่เลยใช่ไหมเนี่ย
หลังคา อยากถามพี่ๆสองคนว่าเคยขับรถกันบ้างไหม ข้างหลังขับไหม ปกติไม่ขับ แล้วข้างหน้า
เคยขับค่ะ
เคยขับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขับให้นั่งชิวๆ ดูว่ารถไฟฟ้านั่งครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
ว่าจะนุ่มไหม ชอบไหม เพราะว่า รถไฟฟ้าเมืองไทยก็ยังไม่ค่อยมีเยอะ แต่นี่เดี๋ยวจะพาลองมานั่งดูว่าจะชอบไหม
อุ้ยหัวใจจะวาย
เป็นไงบ้าง รถไฟฟ้านุ่มไหม
อุ้ยนุ่ม
นุ่มไหม นุ่มใช่ไหมคะ
นุ่มนุ่ม
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอะ
อุ้ยไส้บิดแล้ว
อุ้ยวืดเลยอ่ะ อะไรนะไส้อะไรนะ
ไส้บิดแล้ว
ไส้เป็นอย่างนี้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นไงนะไส้บิด
อุ้ยน้องเจมส์น้องเจมส์
ไม่ตกใจเลยน้ำตาปิ่มแล้วอะ
ต้องเกาะนะต้องเกาะ
อะไรนะต้องเกาะ
ปิ่ม
อ่ะปลอดภัยใช่ไหมโอ้นุ่มจะตาย นุ่มๆ
ใจเย็นเหงื่อแตก
ไหนช่องเหงื่อหน่อยเหงื่อแตก
เหงื่อไม่พอมือสั่นเลย
อ่ะขาสั่นไหม
สั่นไปหมดแล้ว
พี่พี่คะมือสั่นว้ายตายแล้ว โอ้เป็นไงมั่งนึกถึงอะไรตอนเนี้ยนึกว่าอยู่ที่ไหนดีเบอร์
อุ้ย
สวดมนต์ก่อนเลยตอนนี้
วืดวืดอ่ะวืดมาก
วุ่นไหม
วืด
สุดยอดไปเลย
เมื่อเมื่อกี้คิดไหมว่าจะเป็นอย่างนี้
ไม่คิด
อืม
ไม่แล้วเมื่อกี้ตอนแรกที่หนูชวนออกมาคิดว่ายังไง
นึกว่าขี่สบายิชิวๆไง
ช วๆสบายสบาย
เดี๋ยวรอชมรอบต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงรอชมได้เลย อันนี้ก็รอบต่อไปแล้วนะคะก็มากับ อี ที่ออฟฟิศเหมือนเดิมนะคะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ อยู่ตั้งแต่โชว์รูมเปิด สิบหก ปีที่เจอกันมา ก็เดี๋ยวจะถามความรู้สึกนะอี กับการนั่งรถครั้งแรกไง
โอ้
ไม่ได้ตั้งตัวเลยอะ เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ โอ้
สนุกไหม
โอ
โอ้ย้ เมื่อกี้แบบไม่ไม่
อีกสักที
เหมือนพายุ
คือทำไมมันแบบกระชากแล้วแบบโอ้โห
อ่า
สุดอะ
โอ้โห
นี่นึกถึงอยู่ที่
คือเหมือนวูบไปเลยอ่ะ
วูบไหม
เหมือนเออใช่
ใช่เหมือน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 
ทำให้นึกถึงเราเล่นรถไฟฟ้าเหาะสมัยนั้นนะ
เหมือนนะเออใช่
รถไฟเหาะใช่ไหม
รถไฟเหาะเลยอ่ะ
อืม
เหมือนอยู่ดีเมอร์ไหม
ใช่
อืม
คือแบบคุยกันยังไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลยแบบพึก
นั้น
ไม่ใจเต้นตุกๆเลยอ่ะ
เออ
ขนลุกเปล่าทุกคนเขาขนลุกนะ
ไม่ขนลุกแต่ใจเต้น
ไม่แค่ช่องท้องมันรู้สึกวับ
มันเหมือนรถไฟเหาะอ่ะหนู
เออใช่ใช่
เป็นรถไฟเหาะใช่ไหม
เออใช่
ใช่
นี่ขนาดสนิท
คืออยู่ดีมันก็คือแบบเหมือนมันกระชากเราไปอ่ะ
ยีรู้จักคำว่าหลังติดเบาะไหม
เออใช่ได้เลย
นี่แหละหลายติดเบาะ
หลังติดเบาะป่ะอี เนี่ยหลังติดเบาะ
เออเออใช่เลยอ่ะ
หลังติดเบาะคือเงยมาไม่ได้แล้วต้องติดอยู่อย่างนั้น
อันนี้ก็คือเข้าใจคำว่าหลังติดเบาะของจริงเลยนะคะสำหรับ
ค่ะ
ใช่ใช่
รอบนี้กับหลังติดเบาะ
วันนี้ถ้าเกิดวิ่งแบบรถไม่เยอะนี่คงจะแบบเหยียบมันนะ
แต่มันก็เร็ว
เร็วเหรอเออ
แล้วก็ แล้วก็แค่นี้พอ พอจุบจิบ พอจุบจิบให้อีได้สนุกสนานยามกลางวันจะได้ไม่กลับไปทำงานต่อแล้วไม่ง่วง
เหมือน เหมือนนานแล้วนะไม่ได้นั่งรถไฟฟ้า <laughs> รถไฟฟ้าเหาะ
พี่ดาเป็นฝ่ายขายนะคะนั่งรถมาก็หลายคันแล้วเป็นไงบ้างสำหรับคันนี้
อืมถือว่าดีมากค่ะ
ดีคือตกใจดี
โอ้ยไม่ไม่ไม่สมรรถนะดีมาก
นุ่มใช่ไหม
นุ่มนั่งสบายวิสัยทัศน์กว้างแล้วก็
ตกใจ
อืมตกใจนิดนึงตรงที่แบบไม่ได้ระวังตัว
คือคือเหมือนจะเร่งจะเร่งเร็วยังไงก็ไม่ไม่ไม่โยนเหมือนรถรถปกติที่เรานั่งน้ำมันอ่ะ
หลังติดเบาะอะค่ะยังไงอย่างนั้นเลย
อ๋อไม่โยก
อืมใช่ใช่
เออใช่ใช่ใช่
ถ้าปกติรถน้ำมันเนี่ย
อีว่ามันเหมือนตอนนั่งขึ้นเครื่องบินไหม
ใช่อีตอนที่มันกำลังจะเหินอะ
เครื่องบินอืม ใช่
เนาะ
หลังติดเบาะ
หลังติดเบาะเออของจริงอ่ะตอนที่หนูเหยียบทุกคนไม่ได้ตั้งใจแบบเหมือนกำลัง
ของจริง
ไม่ได้ตั้งตัว
คุยกันมาเพลินๆอย่างเงี้ย
เพลินไหม
เพลิน
เพลินเพลิน ฝากฝากกำลังใจถึงรอบต่อไปหน่อยอี
สู้ๆค่ะ
รอบต่อไปสู้ๆนะคะ
รอบต่อไปสู้ๆนะคะ
ยี่สิบ บาทเหมือนเดิมค่ะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ค่ะ เทสลารอบละ ยี่สิบ บาท
ยี่สิบบาท
ก็ วันนี้นะคะรอบต่อไปแล้วอยู่ในคลิปของแจมเหมือนเดิม กับพี่ที่ออฟฟิศเหมือนเดิมนะคะ อีกสองคนนั่งรถคันนี้ครั้งแรกไหม
ครั้งแรกค่ะ
เคยนั่งรถไฟฟ้ายัง
ยังเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวว่ารถคันนี้ทั้งนุ่มทั้งสบายขนาดไหน เมื่อกี้นั่งมาแป๊บหนึ่งนุ่มไหม
นุ่มค่ะ
เนี่ยมันรถดีนุ่ม เงียบไหม
เงียบมากอืม
เงียบ รถมันดีคันนี้ นุ่มด้วย แอร์เย็นไหม แอร์เย็นจอใหญ่
เย็นค่ะจอใหญ่
โอ้
โอ้ย โอ้ยสุดยอด ออกตัวแรงมากค่ะ
ตัวแรงอ่ะ อย่างเงี้ยนะ เมื่อกี้คิดไหมว่าจะเป็นขนาดนี้
ไม่ไม่ค่ะคิดว่าจะต้องเลี้ยวไง
ไม่ อ๋อคิดว่าหนูจะเลี้ยว อันนี้ก็เลยทำใจว่าเลี้ยว ไอ้ข้างหลังคิดว่าจะเลี้ยวปะ ข้างหลังคิดว่าจะเลี้ยวไหม
เออใช่
อุ้ยขนลุก พี่แมมดู ขนลุก
เมื่อกี้กรี๊ดแรงมาก
เลยตกใจ ขนลุกอีกแล้วค่ะ โอ้โห กี่รอบกี่รอบก็ขนลุกนะคะ
ขอรู้
ก็ถ้าตอนนี้เทสลาก็ในโมเดลสามอันนี้แรงที่สุด เดี๋ยวยังไงฝากถึงรอบต่อไปนะคะ ติดตามชม เดี๋ยวเจอใช่ปะ
ใช่เจอกันเดี๋ยวเจอ
ก็เดี๋ยวจะถามความรู้สึกนะคะว่าในคลิปนี้ก็เป็นพี่ที่ออฟฟิศเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็คือการนั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกใช่ไหม
อืม
นะ
อ๋อใช่ค่ะ อ๋อนึกว่า แค่ลองพูด
ค่ะ อันนี้การนั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกใช่ไหมเมื่อกี้นั่งมาเป็นไงบ้างความรู้สึก
อ๋อฮัลโหล ใช่ค่ะ มันนุ่มมากแล้วก็เบามากเลยอะค่ะ
ข้างหลังเนี่ยนั่งอย่างนั่งสบายไหม
นุ่ม นุ่มค่ะนิ่ง
นิ่ง
ใช่
เงียบ ต่างกับรถปกติที่นั่งไหม
ต่างเยอะเลยคน
ต่างค่ะอันนี้เงียบกว่าเยอะเลย
ต่างยังไง เงียบกว่าเยอะ
ใช่
ฮะ
ไม่ซิ่งนะธรรมดา ฮัลโหล
อะไรนะ นั่งรถเลยนะ รถซิ่งเหรอ
เบา
ใจเย็
เมื่อกี้กดนิดเดียวเอง แล้วเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้ตั้งตัวเลย
เมื่อกี้เป็นไงบ้างความรู้สึก
หลอน
หลอนเลย อ้าว หลอนเลย เหมือนนั่งอะไร เหมือนนั่งรถไฟเหาะไหม ทุกรอบเขาก็โดนมาหมดแล้ว นี่รอบที่เจ็ดแล้ว รอบที่เจ็ดแล้ว อ้าว ไม่มีใครพูดด้วยเลย
แกงอะ ความรู้สึกคือแบบว่าเร็วเร็วแรงแต่คือแบบมันนิ่งอะไปแบบฟิวไปเลยอะ
จะบอกว่านั่งแล้วรู้สึกปลอดภัยว่างั้นเถอะ ถึงไหมอ้าวไม่ปลอดภัยเหรอเอาก็บอกว่านิ่ม
ปลอดภัยปลอดภัยมันมันโอเคอะเออ
มันโอเค
ไม่เหมือนรถธรรมดา
ไม่เหมือนเราธรรมดา
อืมรถธรรมดาเวลาแบบเบิ้ลอย่างเงี้ยเสียงเครื่องเนี่ยมาเลยนะ
แล้วมันก็จะรู้สึกตัวใช่ไหมว่า
คือออกตัวออกตัวคือจะรู้เลยแต่เนี่ยคือ smooth ไปเลยอะ
อืม
อืม
อ๋อ
ปกติมันสั่นไงแต่เนี้ยแบบนิ่งแบบนี้เลย
อันนี้ก็คือรู้ว่า อันนี้อันนี้เดาไม่ได้ถูกป่ะ แต่ถ้ารถแบบปกติอะรถแต่ง
ก็คือจะรู้ละรู้ว่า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 จะพุ่งอืมใช่
มันมีรอบมา แล้วมันก็เออแล้วรู้ว่าจะไปแล้ว
ไปเลยแต่คือเนี่ยคือแบบ smooth ไปเลยอะ
smooth ไปเลยใช่ไหม
ใช่เลิศเลิศ
เลิศเลิศใช่ไหม
เออครั้งแรกเลยเนี่ย
เขาครั้งแรกมาหมดแล้วเมื่อกี้ วันนี้วนมาจะเป็นลมอยู่แล้ว ก็สนุกใช้ได้ ก็วันนี้เกี่ยวกับไปทำงานต่อก็สดชื่นแล้วเนาะประหนึ่งกินลูกอมเปรี้ยวใช่ไหม
อืม
ก็เดี๋ยวเจอกันในรอบต่อไปนะคะ
ขอฉายาหน่อยขอฉายาหน่อย
เร็วนรกทะลุนรก อันนี้นะคะก็อีกรอบนึงนะคะสำหรับพี่ที่ออฟฟิศเหมือนเดิมนะคะ ด้านหน้าก็เป็นเอ่อ เอส เอ นะคะ รับรถ ด้านหลังนะคะก็อยู่เรซิ่งค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาพี่เขามารีวิวรถเหมือนเดิมนะคะ ว่ารถเทสลาการนั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกและก็เป็นรถเทสลาด้วย วันนี้นี่ก็แทบจะมาหมดออฟฟิศแล้วความรู้สึกจะเป็นยังไงเนี่ย อันนี้นั่งมาเป็นยังไงบ้างอ่ะพี่ตีก่อนเลย
ความรู้สึกนะเอาเดี๋ยวเอาหน้ารถก่อนมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคือกระจกเขา alert มากอะคือมีความรู้สึกเหมือนมันนั่งแล้วไม่มีกระจกอะความรู้สึกนึกออกไหมมันไม่ใช่กระจก แต่มันคือกระจก
อืม
คือมันได้ความรู้สึกเหมือนไม่ได้มีกระจกขวางอยู่อะ จริงๆนะ
มิติมันกว้างใช่ไหม
ใช่มิติมันกว้างขึ้นแล้วก็แบบ เออถ้าถ้ามีดาวเรื่องบนนะคงนั่งไปกับแฟนคงอินอะอินดี้นิดนึงอะ
อ๋อข้างบนใช่ไหม
วิ่ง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 ใช
อ๋อตายแล้ว
่ แต่แต่ความรู้สึกด้านหน้ารู้สึกดีมากโอเคมากมันต่างกับความรู้สึกที่เราขับรถแล้วมันคือเราก็ต้องขับรถแล้วเรามองกระจกหน้ามันคือกระจกอะ
อืม
แต่นี่มันไม่มันไม่เหมือนกระจกนึกออกไหมคือมันใสกว่ามันโปร่งกว่าแล้วได้มิติที่กว้างกว่า
อ
เอื
ม
อมันได้มิติที่กว้างกว่า
มิติที่กว้างกว่า
มุมมองดีกว่าเมื่อ ขึ้นมาแล้วชอบชอบกระจกหน้าที่สุดเลย
แต่เบาะนั่งสบายไหมพี่ติ
สบายสบายนะสบายโอเคอะ
โอเคใช่ไหม
โอเคมันเหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัว
รถครอบครัว
ยิ่งชอบชอบมอนิเตอร์มากเลย
จอใหญ่
อันนี้ดูการ์ตูนได้ด้วยไหม
ดูได้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอคลิป
เอาจริงเด้ alert ว้าว เออประกันชีวิตเออโอเคครับอืมเออ
โอ้
อันนี้คือรถสปอร์ต
โห
โอ้
เหมือนเล่นรถไฟเหาะอยู่เลยอะ
โอ้ โอ้ย
ขนลุกไหม
ถามว่าขนลุกถามว่าขนคิงลุกไหมลุกไปยันขนคิง
เสียววูบเลย
เออ
เป็นไงมั่งนี่แหละที่เมื่อกี้รอไฟแดงอยู่
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้เลยหรอก
วันหลังถ้าขึ้นมาขอถุงอ้วกใบหนึ่งนะ คือ
อ่ะให้ทำใจแป๊บนึงก่อนพูดได้
เดี๋ยวนะ ตอนนี้ร่างกายอยู่ด้านหน้า แต่แต่วิญญาณอยู่เบาะหลังแล้ว
หรือว่าวิญญาณอยู่ที่นิ้วโป้งที่เท้า
ทะลุไปแล้วทะลุลงข้างล่างไปแล้วช่วยเบรก
ช่วยเบรก
อ๋อเหรอเหลืออีกสัก
โอ้ ว้าว ฟึบใช้คำว่าเงี้ยฟึบ
รู้สึกปลอดภัยไหมถึงแม้จะซิ่ง
ฟึบ เอ้ยแต่ช่วงล่างเขานิ่ง
เออ
ใช่
แต่กลัวไหมกลัว <laughs> ตกใจด้วยแรงที่ว่าคือไม่คิดว่าเขาจะพุ่งได้ขนาดนี้
เมื่อกี้คิดไหมว่าหนูจะพุ่งอย่างนี้หรือว่าคิดว่ามีนิดนึงแหละ
ไม่คิด ไม่แต่ความรู้สึกว่าของรถสปอร์ตโอเคอ่าอ่าเทสลามันไม่ใช่สปอร์ตร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ถูกไหม
อืม
มันก็คงมันจะไม่เหมือน Lamborghini หรืออะไรที่ความความความรู้สึกของเราอ่ะมันคงจะไม่แบบวืดอะไรเงี้ยความเร็วเอ่อร้อยกิโลเมตรต่อกี่วินาทีอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ผมรู้สึกเทสลาให้ได้นะ
เป็นไงรถสปอร์ตไหมรถสปอร์ตไม่มีเสียง
ใช่สปอร์ตไม่มีเสียงเงียบด้วย
เพราะว่าพี่พี่พี่จะรู้อยู่แล้วว่าคันนี้ไม่มีเสียงเพราะมันไม่มีท่อ
อ๋อ
คันนี้ไม่มีเสียงเห็นไหมเงียบ
ใช่
ไม่มีเสียง
เออใช่มันไม่มีท่อ
ไม่มีท่อแต่เดี๋ยวสักพักจะมีท่อแล้วท่อบลูทูธเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะคะจะมีท่อบลูทูธใส่รถเทสลา
อ๋อ
เป็นไงบ้างความรู้สึก
ความรู้สึกประกันอยู่ที่
รถไฟเหาะไหมจ๊ะ
ประกันอยู่ที่ไหน
ยังตื่นเต้นอยู่ไหม
โอเคโอเคได้ได้ได้ ใช้ความรู้สึกว่าหลังติดเบาะใช้ได้หลังติดเบาะ
สุดยอด
สุดยอด
สุดยอดใช่ไหม
สุดยอด
วันนี้เราก็ได้ลองมากันทั้งโชว์รูมแล้ว สุดยอดจริงๆ
ยอด
สนุก
สนุกสนุกหนุกนาน
รถไฟฟ้า ที่เป็นรถไฟเหาะ
หนุกนาน แต่ขอรอบเดียวนะ
ไม่เอาแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ยังสนุกอยู่เลย
ไอ้
ยังยังย่อยอยู่เลย
ยังสนุกอยู่
พอเถอะ เดี๋ยวเข้าเที่ยงมันจะไม่กินเดี๋ยวจะมันจะไม่ได้ย่อยนะ หลังติดเบาะโอ้
ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การดูเรียกว่า reaction นะคะสำหรับคนที่นั่งรถ Tesla เป็นครั้งแรกนะคะ ว่าจะอยากให้รับรู้ว่าโอเครถ Tesla เนี่ยเวลาพุ่งตัวออกไปแล้วเนี่ยใครๆก็บอกว่ามันแรงมันเร็วมากก็เลยอยากจะลองให้ดูหลายๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ที่ออฟฟิศหลายแผนก ไม่ว่าจะเป็นแผนกที่อยู่กับเอกสารหรือแผนกที่เจอรถบ่อยๆหรือแม้กระทั่งจะเป็นเซลล์ก็ตามนะคะ หรือว่าจะเป็นคนรอบข้างคนใกล้ตัวนะคะ ก็ลองเอามามีประสบการณ์ในการนั่งครั้งแรกหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจุกอก หรือไม่ก็จะมีอะไรนะหลังติดเบาะนะคะ หรือว่าเหมือนรถไฟเหาะก็ตามนะคะ ยังไงแล้วคลิปนี้เนี่ยแจมก็ขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนนะคะ ที่มาร่วมสนุกหรือว่ามาให้แจมแกล้งเล็กๆน้อยๆนะคะ มาพามานั่ง สวนสนุก ที เค เอฟ นะคะสำหรับรถให้ของรถ Tesla นะคะ ก็ยังไงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แจมด้วยนะคะ หรือว่าถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ มีเรียกว่าคำแนะนำว่าอยากให้แจมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ย สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแจมเนี่ยจะพยายามทำคลิปออกมาให้นะคะ ยังไงวันนี้แจมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ